วันนี้อยู่ในสวนกะหล่ำดอกครับผม ตอนเช้าเลย เดี๋ยวตามกันเลยครับ
พี่เต๋านี่พี่เต๋าครับพี่เต๋าจาก สารคามครับส่งเข้าประกวด
ครับโชเฟอร์เรา สวัสดีครับพบกับผมบ่าวริน Channel ครับเช่นเคยครับวันนี้พาทุกท่านมา ดูกันตัดกะหล่ำครับ วันนี้อยู่ในสวนกะหล่ำดอกครับผม ตอนเช้าเลย เดี๋ยวตามกันเลยครับ ครับโชเฟอร์เรา มัน นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ครับที่ใส่ กะหล่ำ มันจะเป็น ตัวอ้าแบบนี้ครับ มันจะมีล็อกของมัน หนึ่งกระซิม นะครับ โยนลงเสร็จทีนี้ก็กำลังจะ เอาใส่กระซิมครับ เตรียมใส่กระซิม ใส่คนท็อปให้ครับใส่คนท็อปให้
สวยสวย ทีมงานกระหล่ำซิ่ง ทีมงานกระหล่ำดอกทีมงานกระหล่ำซิ่ง
ผมถ่ายใกล้ๆเลยกันนะ
แวบหายไป ถ่ายฝั่งนี้ด้วย
มีหรือเปล่า
กระหลำครับกระหลำดอก
นี่ครับกระหล่ำ
กระหลำครับ พี่เต๋านี่พี่เต๋าครับพี่เต๋าจาก สารคามครับส่งเข้าประกวด <laughs> ครับเข้าประกวด
นี่ครับกระหล่ำดอก ตัดแล้วเอากองไว้แบบนี้ บรรยากาศตอนเช้าครับมา ตัดกระหล่ำครับ วันนี้มาตัดกระหล่ำครับนี่ ตัดแล้วก็เอากองไว้แบบนี้ครับแล้วก็ จะเอาขึ้นรถครับ นี่คือกระหล่ำครับผมนี่ กระหล่ำเรา นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ตอนเช้าเลย สวนกะหล่ำดอกครับ นี่ครับ นี่คือกะหล่ำที่เราตัดไว้ครับเอากองไว้แบบนี้เลยแล้วก็จะเอาใส่ตะกร้าครับ คือว่าตอนนี้เราตัดเสร็จแล้วครับ กำลังจะ เอาตะกร้ามาใส่ครับ กะหล่ำครับผม นี่ครับขั้นตอนการขึ้นรถ เตรียมมาขึ้นรถครับ ใส่ตะกร้าเรียบร้อยเตรียมมาขึ้นรถ ตอนนี้กำลังพักกินน้ำกันอยู่ครับ จะเอาใส่รถแล้ว นี่ครับ นี่คือการ ตัดเรียบร้อยแล้ว เอาแพ็คใส่รถครับกำลังเอาไปส่ง จะเอาไปขายครับ นี่ครับ ตัดกะหล่ำ8 เลทครับผม
เอาน้ำลอง
เรียบร้อยครับ ที่มันกะหล่ำซิ่ง
ให้หนึ่งไปหนึ่งนะเอาไปที่มาเมืองนะ